ส่วนด้านบนนะครับก็คือ เง็กเซียนฮ่องเต้ นะฮะเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้อยู่ข้างบน นะฮะแล้วก็จะมีเทียงกัวอยู่ตรงนี้ตรงกลางองค์ที่สองจากขวามือนะแล้วก็จุ๋ยกัวแล้วก็ตี่กัวนะฮะเทียงกัวตี่กัวจุ๋ยกัวก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นสามเทพที่เรียกรวมๆว่าซันกวนหรือซำกัวเนาะซันกวน นะฮะที่คอยให้พรกับมนุษย์ในยุคโบราณ ต้องบอกว่าในยุคโบราณแต่เราก็เชื่อกันมาจนทุกวันนี้ นะฮะว่าเทียงกัวจะเป็นผู้นำอาญาสิทธิ์สวรรค์ลงมานำคำพรจากฟ้าลงมานะฮะ ตี่กัวเป็นผู้ที่ทำให้เกษตร อุดมสมบูรณ์ เนาะเป็นผู้ที่ เชื่อมต่อระหว่างโลก นะจุ๋ยกัวเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องท่าน้ำท่าไม่ให้น้ำท่วมที่สำคัญคือเขาจะขอไม่ให้น้ำท่วม เพราะสมัยก่อนน้ำท่วมทีนึงคือลำบากมากเป็นมหาวินาศภัยอย่างยิ่งใหญ่ นะครับก็อธิษฐาน